ขันแล้วขันแล้ว ปลั๊กเสียบแล้วอันนี้วัดแล้ว น็อตนี้ขันแล้วสายรัดรัดแล้ว อันนี้ก็แล้ว ขันแล้ว น็อตนี้ขันแล้วแน่นแล้ว สายรัดน้ำท่อน้ำนี่ขันแล้ว อันนี้ก็ขันแล้ว น็อตนี้ขันแล้ว ไอ้สองตัวนี้แน่นแล้วอันนี้ก็แน่นแล้วสี่ตัว ตัวนี้ก็แน่นแล้ว น้ำเติมแล้ว ครึ่งแก้ว แรกๆจะสั่นหน่อยนะ สักพักจะหาย ตอนนี้นิ่งแล้วแต่ไฟยังโชว์อยู่ต้องดับไฟ โอ้คลุกคลุก ไฟยังโชว์อยู่เดี๋ยวต้องดับต้องใช้เครื่องคอมดับแต่เครื่องนิ่งนะ เจ้าเลย โอ้นี่ถ้าเจ้าของรถรู้ว่าเพิ่งล้างครั้งแรกเลยสงสัยตกใจน่าดูเลย ครับเจ้าของเขาไม่ได้อยู่แถวนี้ โอ้ย อันนี้ล้างแล้วไอ้ barometric MAP sensor ล้างให้แล้ว หลังถ่ายน้ำหม้อน้ำครับเหลือน้ำหม้อน้ำไม่ถ่าย